ต่อไปจะเป็น
ดูอย่างเดียว
User ที่สามารถดูได้อย่างเดียวค่ะ มาหัวข้อ Role ค่ะ แล้วก็ New Role ขึ้นมา ก็จะมาเลือกเป็น Read Only ค่ะ เสร็จแล้วก็กด Save แล้วก็ Create Account ค่ะ ค่ะ เลือกกรุ๊ปเป็นตัวที่เราตั้งให้ดูได้อย่างเดียวค่ะ คือ Visit ใช่ไหมอ๋อ Viewer แล้วก็โอเคค่ะ
Viewer
นี่ค่ะ แล้วก็มาตรง Device เพื่อแจก VBox นี่ค่ะ ก็จะมี VBox ขึ้นมา